สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันนี้แอดก็จะมาแนะแนวทางนะคะ แนวทางร่วมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้อง FC จ๋า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ของรอบที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็เจาะเข้านะคะ 10 นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ แนวทางนะคะ ออกชุด 6 ตัวออก 080172 นะคะ ก็เข้าล่างนะคะ ล่าง เอาบนก่อนนะคะ 72 นะคะ ชุด 4 ตัวออก 72 บนนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ ทางบางเว็บนะคะ ก็เป็นล่าง 01 นะคะ ทาง สปป.ลาวนะคะ ล่างเป็น 08 นะคะ ก็เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ เข้าตัวเจาะไม่ใช่เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้อง แอดก็ว่าไปเนาะ ส่วน 4 กับ 5 ไม่มานะคะ วันนี้ 4 กับ 5 ไม่มาเนาะ ก็มาตัวเจาะนะคะ มาตัวเจาะ 10 นะคะ ตัวกลับนะคะ เข้าล่างนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะ ในตารางมาแค่ 2 ตัวเดียวนะคะ ของรอบที่ผ่านมาให้เข้า รู้สึกว่าเข้า มันมาชุดในตารางนะคะ ของรอบที่แล้วนะคะ พี่น้อง FC รอบที่แล้วแอดให้เข้าแค่เด่นวิ่งรูดนะคะ ในตารางมา 172 นะคะ ของรอบที่ผ่านมานะคะ เสียดายมากๆ เนาะ มารอบนี้นะคะ ก็สำหรับรอบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ชุดในตารางชุดนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปจับ 3 ตัวได้นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าของรอบที่ผ่านมานะคะ สังเกตดูนะคะ ในตารางของเราก็เข้าดีอยู่เนาะ ก็เกือบแตก 3 ตัวนะคะ จับ 8 มานะคะ ไม่ได้จับ 7 มาเนาะ ก็สำหรับท่านที่หยิบจับแนวทางไปแล้วก็โชคดีนะคะ แอดก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่โชคดีนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ในวันที่ 25 นะคะ พี่น้อง FC ก็มาดูตัวที่แอดคิดมาได้นะคะ เลขในตารางนะคะ มี 4 6 7 3 1 0 นะคะ จับวินในตารางนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะแอดให้เด่น 6 เด่น 1 เด่น 0 นะคะ วิ่งรูดที่ 6 และ 1 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 60 นะคะ 61 62 67 นะคะ 13 14 17 18 นะคะ ชุดกันนะคะแอดให้กัน 0 นะคะ กัน 0 นะคะ กัน 0 นะคะ ตัวเจาะ 04 05 07 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดลาวพัฒนาชุดมัดรวมนะคะแอดก็ลงให้1คลิปนะคะ แนวทางนะคะ บนล่าง มาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นนะคะแอดชอบนะคะ 60 61 นะคะ ไปอย่างไวนะคะ สำหรับ 1 นะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะมา 10 นะคะ ตัวเดิม สายวิ่งก็วิ่งนะคะ สายรูดก็รูดนะคะ 1 14 นะคะ 13 นี่ไม่ค่อยมานะคะ แต่ว่าใจชอบนะคะ 13 นี่ไม่ค่อยมาให้เห็นนะคะ แต่ว่าชอบนะคะ ชุดกันนะคะแอดชอบนะคะ 07 กับ 05 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆได้ตังค์ทุกๆวันเลยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ